โอ้โหออกมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
เบล
ฮะ
ถ้ามิสทิฟฟานี่กูไม่ดูเลย กระเทยไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผู้หญิงผู้หญิง
มีคนแรกเหรอเนี่ย
สุดยอดมากน้อง
โอ้
ไอ้
หนู
ไอ้พงษ์เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจ๋า เทพีสงกรานต์ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เชิญแนะนำตัวเลยชื่ออะไร
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสมศักดิ์อิ่มเอิบมิสแกรนด์อยุธยา
ชื่อมันกับนามสกุลวนเวียนนะ
พี่รบกวนหน่อยครับ
ครับผม
ให้เขาเอาเห็บหมาออกที
ไหวหนูค่ะ
ไหวมาจากจังหวัดอะไรครับผม ชาเชิงเทราเชิญไปหมุนตัวรออยู่ตรงนู้นเลยครับผมชาเชิงเทรา
กูจะไม่ไปฉะเชิงเทรา
เชิญครับคนต่อไป
ยิ่งดึกยิ่งบ้า
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้กูชอบจังหวัดนี้กูชอบ
อืมอีคนนี้มีไส้เปล่าวะ
มีมีมี
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวแล้ว
โอ้ไม่แกนี่คนเยอะจัง หนูแวะบ้าง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ดิฉันเขมจิราวงทองมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
สุดยอดเลยนะพวกมึงในวันนี้
เออมันไม่อยากทำอะไรกันไม่ทำนะ
ภูมิใจเสนอตัว
ผมจะรอดูผมเป็นคณะกรรมการ
คณะกรรมการตัดสินด้วยนะครับ
หมด
เชิญครับโอ้
ป๊าบ
อันนี้ส่งเข้าประกวดโดยฟาร์มปหมอสี
นี่พ่อเขานั่งยิ้มอยู่ตรงนี้พ่อ
ไหนนะโอ้ยพ่อแม่
อันนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นพ่อเหรอ
พ่อ
คุณนึกว่าพระ
พ่ออีหนู
เธอทรงผมเขา
หน้าผากมึงนี่กูยืมนั่งตกปลาหน่อยได้ไหมสวยมากเลยอ่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันตองสีมิสแกรนด์อ่างทอง
เชิญหมุนตัวแล้วไปยืนดัดจริตอยู่ตรงนั้นแล้ว
เฮ้ย
ไปยืนใช้จริตอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยมิตรแกนบ้านผมอ่างทอง
โอ้โหไอ้เบลไอ้เบลไอ้เบล
เออ
กูขออย่างเฮ้ยกูขออย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
บ้านบางแคกูไม่เอา
เฮ้ยอันนี้พี่สาวผม
อ๋อพี่สาว
แนะนำตัวหน้ายิ้มเดี๋ยวเวลาเจอคนดูหน้าเหมือนคนร้องไห้ตั้งแต่ร้องเพลง
สวยๆแบบนี้ก็ต้องอยู่ตาคีนะคะนครสวรรค์ค่ะมิสแกรนด์อรวรรณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กู ฟังกูนะ
เออ
มึง มึงแนะนำตัวผิด
แนะนำตัว
มึงต้องบอกว่ามึงชื่ออะไร
อรวรรณ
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 แล้วแล้วชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาลวกเขาลวก
ทำไมมึงจะว่าให้กูเหมือนกับเขาล่ะ
ไม่ต้องเหมือนเอาเอาแบบว่าเราต้องพิเศษ
ชื่อชื่อ
ชื่ออรวรรณ
อยู่ไหนคะ
มิสแกรนด์
นครสวรรค์
อะไรของมึง
กูกะจะพูดไม่เหมือนเขา
หมุนตัวได้หมุนตัวหมุนตัว หายตูดยังกับกำมังวัด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
สุดยอดมาก
เนี่ยตั้งแต่ผัวทิ้งบ้าไปเยอะเลย
ระหว่างจมูกกับมือเขาเรื่อง เอาคนละเรื่องกันเลย
อันนั้นมันรักรักต้องเลือกแล้ว
เดี๋ยวกูโดนตบอีกชื่ออะไรครับ
แม่
น้องฟางระแวงรักมิสแกรนด์กรุงเทพ
โอ้ยเหี้ย พอแล้ว เอาแค่เทปเดียวพอไปยืนหมุนตัวตรงนู้นนะ
ระแวงรัก
ไอ้เบล
นะ
กูเอาตัวนี้แหละปอดใหญ่ดิ
สุดยอดมากอ่ะ
เอาเดี๋ยวนั่งดูต่อ
มีเกณฑ์ตอบโอ้โห
ไอ้ปั๊กปอดใหญ่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ปั๊กมึงชอบปอดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ส่งเข้าประกวดโดยสุริยาหีบศพ
เฮ้ย นี่
แอบมีลื่นด้วย
เมียตลกแท้ๆเลยตัวนี้
อัด อุ๊ยไม่ใช่อ๋อ ชื่ออะไร
สเปคน้องปาร์คนี่หว่า
อืม
นี่เมียพ่อห่างนาคปะเนี่ย
มึงเนี่ยสั่นทั้งตัวเลยนะ
เดี๋ยวเบล
ฮะ ครับ
ถ้าอีนี่ไม่ได้อยู่ราชบุรีกูไม่เชื่อ รุ่นหลังมันโอ่งมังกร
ไม่ได้เขาบอกเขาไม่ได้อยู่
เอาไม่ได้อยู่เหรอ
ชื่ออะไรครับผม
ดิฉัน ดุจดาว มิสแกรนด์ร่วมกตัญญู
อะไรนะ
จังหวัดเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
ร่วมกันตันยูเหรอ
มาจากปอไง
อ๋อ
เขาส่งเข้าประกวด
มามาจากปอเหรอ
อ๋อ
เออ
ปอกุ้งเผาอ่ะ
ปอเต็กตึง
ร่วมกตัญญูนะ
จบไปกูจบ
โอ้ ได้ผัวเป็นมูลนิธิแล้วมึง
นี่ มาจากโลกกตัญญูมึงถามทีว่าเสื้อหรือผ้าห่อศพเนี่ย ไปอีหนูไปยืนสวยๆลูก
อ่ะต่อไป
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวขายตัวขาย
ขายขายชื่อ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
กูพูดตรงๆนะ
โอ้ ครับผมถ้าว่า
เบล ตัวนี้กูไม่ค่อยอยากให้มา
ทำไมอ่ะ
มาทีไรกูเหนื่อยทุกทีเลย
อาจารย์ครับอย่าอย่าไปแต่งให้เด็กเห็นนะครับผม
ครับผม
อาจารย์สอนเต้นแนะนำตัวครับผม
ดิฉันนางสาว
น่าดู น่าดู
พระเจ้าช่วย
หาเท่าถีมิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้เบล
ฮะ
กูข้องใจชื่อ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะครับ
หาเท่าถี
หาดเท่าถี มันเป็นยังไงครับคุณ
หาโทษทีครับ
ครับ
กูอยากจะรู้
ว่า
มันเข้านั้นจริงๆเหรอ
เท่าไหนแล้วก็
ไม่รู้
เท่าถีนั่นแหละชื่อเขา
อย่าผวนนะถ้าผวนคืนนี้ตีห้าหกสิบ
ไปให้ให้ป้าเขามายืนตรงนู้นเถอะ
ครับไป
คนต่อไป
เชิญครับผม
ป๊าป๊าว้ายว้าย เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นเด็กไม่ต้องไหว้
เฮ้ย มาตามหาพ่อแม่ปะเนี่ย
เดี๋ยว ถ้าตัวนี้มากูไม่อยู่นะ
ทำไมอ่ะ
เปลืองหมูกระทะที่หายเลย
เด็กกำลังโต
เอาเด็กกำลังโต
อุ้ยหนู
อยากจะพูดเป็นกลอนสักหน่อย
เอาแล้วมายาวเลยทีนี้
อ่ะจัดไปเลยลูกไปกรอนไปกรอนคนนี้ไปกรอน
ตีสองแน่กูว่า
ครับจัดไป
เป็นไรลูกเป็นไร
สเลด
อ๋อเรียกเสียง
หน้าเหมือนพวกเด็กดาวซินโดรมเลยนะ แนะนำตัวครับผม
อีหนูลืมตาด้วยลูกเขาบอกลืมตาเลย ลืมแล้วครับมันหนักกว่าเทป
ขอฟัง
ตาสองครับ
ขอฟังก่อนขอฟังก่อน
คนจะงามงามน้ำใจ ใช่หน้าเติม
ยอด
สวยและเสริม เติมและเน่า มีถมไป
แน่
ขอบคุณค่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวเฮ้ยอีหนู
แนะนำ
ไม่จบง่ายจังวะ
และและ โน้นเหลือแนะนำตัว
แนะนำตัว
ไอ้ก่อนมาน้อยจัง
ครับแนะนำ
มาคืบเดียว
ก่อน
หนูหนูหนูอยู่ช้าไม่ได้เดี๋ยวหน้าม้าหนูแตก
ก่อน
โอเค
หนูเป็นลิซ่า
โอ้โห
หนูชื่อ
ลิซ่าลิซ่า
เฮ้ยเฮ้ยฟังหนูดิ
ลิซ่าลิซ่า
อะไรอ่ะ
ลิซ่าที่อยู่กับฟิลิปอะ
เล่นอะไรอ่ะ
หยอกหยอกหยอกลูก
หนูชื่อ หนูหินหินถนอม มิสแกรนด์ทริง
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้ไอ้หนูหินนะพี่รู้
ค่ะ
มิดแกอะไรลูก
ทริงทริง
ที่ไหนวะ
ทริง
อีหนูเอาช้าๆลูก
ค่ะ
ช้าๆ
แค่ขับมุกตัวเองก็จบแล้วทีนี้
กูว่าบ้าจริงมีแกนที่ไหน
ตลกว่าอะไรขับมุกตัวเอง
สริง
สุรินทร์
อ๋อสุรินทร์
โอเค
ไปลูกไปขี่ช้างตรงนู้นลูกไป
เนี่ย วันนี้พวกมึงเนี่ยเผยภาพพจน์กันหมดเลยนะ
แต่ละตัว
อ้าว
เออ
นี่แกน เฮ้ย เฮ้ยใครมีเหรียญมั่ง
ทำไม
เฮ้ยขอเหรียญบาทเหรียญหนึ่ง
ทำไม
จะปาเนี่ย
ไอ้บ้ามันจะภาษากระจาย อีหนูโกะเบี้ยวมาลูก
หนูตั้งใจค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีตัวนี้หาแน่
อีนี่บ้าจริงนี่บ้าจริง
นี่นี่สะดือ
มึงอย่าส่งกูอย่างนี้สิ กูไม่ได้เตรียมมา
นี่นี่นี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ
นี่สะดือหรือถ้ำขุนน้ำนางนอน
ไอ้บ้าทำที่ไหนจะตันขนาดนี้
เปิดกว้างเลย
โอ้มึงก็แต่อำ
อ่ะแนะนำ
แนะนำได้หรือยังคะ
แนะนำได้แล้ว
อันนั้นนะคุณเจอครับ
ดิฉัน นางสาวเมรุมาศประชุมทอง มิสแกรนด์
สายไฟดับหมดแล้วมึง
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
นี่ไปไปยืน
จ๋า
อีดำดงไปยืนรอเลยมึงอะ
ขอบคุณค่ะ
กูใจคอไม่ค่อยดีเลยอีตัวสุดท้ายต้องมีอะไรแน่
เออ โอ้
มีเหรอ
แล้วมันค่อยๆไล่เลเวลมาเลยนะ
ให้ไล่มานะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยไอ้เบล
เฮ้ยอะไรวะ
มึงดูรองเท้า
รองเท้าอะไรพี่
รองเท้าแก้วซินเดอเรลล่าเขาด้วย
รองเท้าแก้วด้วย
ไอ้หนูไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวหาแม่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวลูกบ้ามันบ้าไปแล้วลูกเอ้ย
มองแทบไม่เห็น
เบล
ใช่
มึงถาม มึงถามให้กูที
ว่า
อันนี้ทรงผมหรือลังนกเขาเนี่ย
ผมเขา
ขอบคุณซอสสมทรงนะครับ
อะไรนะเดี๋ยวนะ ได้ได้ได้
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้หนู ไอ้หนูจะถามอะไรนะลูก
ไม่เป็นไรอ่ะ
แม่ปะเนี่ยแม่ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แม่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่ผมพูดอะไรเขาโสดอยู่
แม่ปะเนี่ย
แม่ปะเนี่ย
แม่ว่า
เออแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่เรา แม่เราไม่แต่งตัวอัปมงคลอย่างนี้หรอกลูก
เฮ้ยแม่แม่ที่ไหนเขาโสดอยู่
ไหนชี้ที่ลูกว่าแม่คนไหนชี้ที่ลูกมองข้างหน้าที่ลูกชี้ที่ไปไอ้หนูชี้ลูกแม่คนไหน
แม่คนไหนลูกชี้เลย
ชี้ชี้
คนไหนแม่
ว้าย
เฮ้ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ไอ้หนูอันนี้ของตาลูก
ไอ้หนู เอ้ย คนนี้นะลูกคนนี้
อ่ะ
การแนะนำตัวก่อน
รอหน่อย
แนะนำอืม
กูเกลียดผมมันมากเลยนะ แนะนำตัวแนะนำตัว
ผมว่า แนะนำตัวครับ
หนูชื่อ เรนู
เดนู
หูลี่
หูลี่
เอ๊ะเบล
ฮะ
หูลี่นี่ไหนวะ
มาพร้อมกับหาดเท่าถีแน่ๆหูลี่โอเคก็รู้ๆกันไป
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นางสาวเรนูหูรี่
หูลี่
มิสแกรนด์
เดี๋ยวต้องยิ่งใหญ่แน่
ว่าเรื่องเรื่องใหญ่เลยแหละ
ไม่น่าลากยาวนะจังหวัดนี้
มีพยางค์เดียวเอง
โอเคใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่สมองมึงโอเค
เฮ้ยไม่ใช่ถามว่ามาทำอะไรเนี่ย
อ๋อครับผม อันนี้มา
แกนค่ะ
มาประกวดมิสแกรนด์แต่ว่ามิสแกรนด์ปีนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะให้เทพีสง